สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ อี พี นี้นะป้าหมูจะมาพาเพื่อนๆทำคอมบูชา เอฟ สอง อิชิตันวิตามินซีหมักดอก Forget Me Not แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะอิชิตันวิตามินซีจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ รสชาติก็เปรี้ยวอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าหมูจะหมักด้วยดอก Forget Me Not แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะให้กลิ่นที่หอมมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องต้มนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูจะใช้วิธีการหมักนะ แก้วมังกรนะคะ เราหั่นเอาเฉพาะเนื้อแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการหมักเลย ขวดนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อทำความสะอาดก่อนนะ อิชิตันนะคะ เราเทหมดขวดเลยนะ วันนี้ป้าหมูใช้รสวิตามินซีแบบนี้นะคะ ป้าหมูจะเติม เอฟ หนึ่ง นะคะ วันนี้แค่หนึ่งเป๊กเท่านั้นนะ วันนี้ป้าหมูหมักขวดเล็กนะคะ ใช้แป๊กเดียวนะ วันนี้ป้าหมูจะให้ความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ เราจะใช้เพียงแค่หนึ่งช้อนชานะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชาแบบนี้นะ ใส่ลงไปเลยนี่นะคะ แก้วมังกรนะ เพื่อนๆก็ใช้แต่เนื้อแบบนี้นะ เพราะว่าเราอยากได้สีของแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ความหวานจากเนื้อผลไม้นะพอใส่เนื้อแก้วมังกรลงไปนะคะ ป้าหมูก็จะตามด้วยดอก Forget Me Not นะคะ เราจะใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ดอก Forget Me Not หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ จริงๆเขาเอาไปแช่เป็นน้ำชาดื่มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะได้กลิ่นหอมของดอก Forget Me Not นะคะ ป้าหมูก็จะใส่ลงไปในขวดหมักเลย เขาเรียกว่าการหมักนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้หมักหรือว่ายังไม่ได้แช่นะคะ แค่แกะออกมาก็กลิ่นหอมแบบขึ้นมามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หาซื้อได้นะคะใน Shopee มีนะ ป้าหมูก็สั่งจาก Shopee นะคะ เป็นชา Forget Me Not แบบนี้นะ ปิดฝาไว้และตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ประมาณสามวันนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะคะว่า สามวันแล้ว ชาหมัก Forget Me Not ของเราจะมีกลิ่นหอมขนาดไหนนะคะ
วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตคอมบูชา เอฟ สอง อิชิตันวิตามินซีหมักแก้วมังกรดอก Forget Me Not นะคะ เดี๋ยวป้าหมูนะคะสีสันสวยงามไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คืออิชิตันวิตามินซีนะคะรสส้มนะป้าหมูเอามาหมักแก้วมังกรดอก Forget Me Not นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะสวยน่าดื่มมากๆเลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกรองกากออกก่อนนะ หมักได้สองคืนนะคะป้าหมูจะหมักตัวนี้แค่สองคืนนะ เด็กก็ดื่มได้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะ ตัวนี้ก็จะมีซ่าเล็กๆนะคะ ไม่ให้ฟู่ฟ้ามากนะ เพราะว่าตัวนี้เด็กสามารถดื่มได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ดื่มได้นะ เราไม่จำเป็นต้องให้ซ่านะคะ อันนี้เขาก็จะมีแก๊ส มีฟองเห็นไหมคะ ก็จะสีสวยงามมากเห็นไหมคะ น่าดื่มไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมก่อนนะ รสชาติดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หอม หอมดอก Forget Me Not นะคะ เพื่อนๆ ซื้อเขาจะเป็นดอกนะคะ เป็นดอกแห้งนะ ดอก Forget Me Not นะคะป้าหมูซื้อมาจาก Shopee นะ ก็ราคาไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าให้กลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นเฉพาะของดอก Forget Me Not นะคะ เพื่อนๆ ก็เหมือนบางคนที่ชอบกลิ่นกุหลาบนะ ก็จะใช้ใบกุหลาบที่เขาตากแห้งนะคะ ก็นำมาเป็นชาหรือว่านำใบมาหมักนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมเฉพาะของดอก Forget Me Not นะคะ รสชาติก็หวานน้อยนะคะ ป้าหมูหมักผ่านไปสองคืนนะ ยีสต์เขาก็กินน้ำตาลจนหมดแล้วนะคะ มีคนถามป้าหมูนะคะว่าคนท้องกินได้ไหม อันตรายไหม ป้าหมูบอกตรงนี้เลยนะคะว่าดื่มได้ค่ะ คนท้องก็ดื่มได้ น้องสะใภ้ป้าหมูนะท้อง ป้าหมูให้ดื่มยันคลอดเลยค่ะ เราก็ให้ดื่มแบบนี้นะคะ เนี่ยป้าหมูหมักสองวัน เป็นน้ำผลไม้เขามีประโยชน์ เราก็หลีกเลี่ยงที่เป็นตัวชาหมักนะ เราก็เน้นที่เป็นน้ำผลไม้ เป็นวิตามินซีพวกนี้นะคะ สามารถดื่มได้ค่ะ ป้าหมูให้ดื่มแค่วันละหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วแก้วเท่านี้นะคะ ไม่เกินสองร้อยมิลลิลิตรนะ มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ ป้าหมูให้ดื่ม คนในบ้านป้าหมูเนี่ยน้องสะใภ้อ่ะท้องเอง ป้าหมูให้ดื่ม มีประโยชน์ คนท้องจะมีปัญหาท้องผูกนะคะ ดื่มเลยค่ะ ป้าหมูไม่ได้ให้ดื่มแบบฟู่ฟ้าที่เราหมักกันจนแบบ สู้ซ่าฟองทะลักอันนั้นไม่ใช่นะ ป้าหมูก็จะหมักประมาณนี้นะ สองวัน นี่ค่ะ หมักเอาจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ประมาณสองวัน แบบนี้ดื่มได้ค่ะ ดื่มสบาย ดื่มแล้วสบายท้องมีประโยชน์ค่ะ เป็นวิตามินซีด้วย มีผลไม้ด้วยนะคะ ที่ ท้องจริงๆอ่ะ ป้าหมูให้ดื่มมาแล้ว มีประโยชน์ค่ะ ไม่ได้ดื่มแบบดื่มแทนน้ำแบบนั้นมันก็ไม่ได้ มันก็ มันก็มากเกินไป ป้าหมูให้ดื่มแค่วันละหนึ่งแก้วนะคะ เป็น หลังมื้ออาหารนะคะ ดื่มว่าหนึ่งแก้วเท่านี้มันก็ไม่เกินสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ดื่มได้ค่ะ มีประโยชน์ คนท้องก็ต้องการวิตามินซีนะคะ ต้องการจุลินทรีย์ตัวดีเหมือนกันนะ ยิ่งสำหรับคนท้องนะคะ เขาจะ มีปัญหาท้องผูกอยู่แล้ว นะคะ แทบจะทุกคนถ้าท้องโตมากๆนะคะ ก็จะไปกดทับเส้นประสาท กดทับลำไส้นะคะ ก็จะมีปัญหาท้องผูกนะ ป้าหมูให้ดื่มคอมบูชานะคะ เราก็เลือกดื่มนะคะ เลือกเป็นตัวที่เป็นน้ำผลไม้นะ ผสมผลไม้ที่ดีมีประโยชน์เข้าไปนะคะ เด็กก็ได้รับจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปด้วยนะ การขับถ่ายก็ง่ายนะคะ มีประโยชน์นะคะ ดีต่อลำไส้แม่และเด็กนะคะ ไม่มีผล ไม่มีพิษภัยอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราดื่มแบบควบคุมน้ำตาลนะ หนึ่ง ควบคุมน้ำตาล สอง ควบคุมแอลกอฮอล์ เราไม่ได้หมัก สามสี่ วัน เราหมักแค่สองวันนะคะ ยังไงก็ดื่มได้ค่ะ เครื่องดื่มคอมบูชานะคะ ยังไม่ได้รู้จักแพร่หลายมากมายนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะ ถามคนที่ทำจริงดื่มจริงนะคะ อันไหนมีประโยชน์อันไหนดีป้าหมูก็บอกนะ เนี่ยค่ะ ถ้าสำหรับคนท้องหรือคนแก่หรือเด็กนะ ป้าหมูก็จะเน้นย้ำตลอดเลยว่า หมักสองวันนะคะ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมคะ ประมาณนี้รสชาติก็ดื่มได้ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้า วัยทำงานหรือวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่นะ ก็หมักสามวันสี่วัน อันนั้นก็คือให้ฟู่ฟ้าไปเลยดื่มแล้วแบบ อร่อยสะใจนะคะ มีแอลเล็กๆนะคะ อันนั้นก็เหมาะสำหรับวัยทำงานวัยรุ่นนะ คนหนุ่มสาวนะคะ หรือว่า คนทั่วไปที่ต้องการการกระฉับกระเฉงดื่มแล้วสดชื่นนะคะ อันนั้นก็หมักไปเลยสามวันสี่วัน ป้าหมูจะเน้นตลอดนะคะ อันนี้ดื่มได้ อันนี้เด็กดื่มได้ อันนี้ผู้ใหญ่ดื่มได้นะคะ ก็คือเราใช้น้ำผลไม้น้ำวิตามินซีต่างๆนะคะ ที่มีประโยชน์นะ เราก็คัดสรร ในการทำนะคะ เราก็เลือกนะ หลีกเลี่ยงที่จะเป็นชานะ เป็นชาเป็นกาแฟจริงๆถามว่าคนท้องดื่มได้ไหมก็ดื่มได้นะคะชากาแฟเนี่ย ป้าหมูยืนยันเลยป้าหมูท้องมาสามท้องเนี่ยป้าหมูก็ดื่มชากาแฟแต่มันก็มีข้อจำกัดในการดื่มนะคะ วันหนึ่งก็ไม่เกินหนึ่งแก้วคือคุณก็ดื่มได้ปกติเหมือนคนทั่วไปเลยคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะ ดื่มได้ปกติเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะแต่ที่เขาบอกว่าคนท้องควรหลีกเลี่ยงชากาแฟนะคะไม่ใช่ว่าดื่มไม่ได้ควรหลีกเลี่ยงในที่นี้หมายความว่าคนไหนที่ติดชากาแฟมากๆบางคนดื่มสามแก้วต่อวันนะคะ แบบนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะจะเกิดโทษซะมากกว่านะ ป้าหมูก็ให้ดื่มนะคะตัวป้าหมูเองท้องมาสามท้องป้าหมูก็ดื่มกาแฟค่ะแต่วันหนึ่งก็แค่แก้วเดียว นะมันก็จะได้ แบบพอกระชุ่มกระชวยนะคะไม่ไม่ได้มีพิษมีภัยต่อเด็กนะถ้าคนไหนดื่มมากๆแบบ สามสี่ แก้วอันนั้นก็แบบให้โทษมากกว่านะคะ อี พี คอมบูชา เอฟ สอง อิชิตันหมักแก้วมังกรดอก ฟอร์เก็ตมีน็อต นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ